บทที่สามสิบสองจอมมารปรากฏ อาทิตย์สนธยาใกล้ลับฟ้า ลมกระโชกแรงกว่าเดิมใต้หวบเสือยังยืนหยัดกับที่เดิม มองดูชอคิงโฮและเสี่ยวจับสาล่าถอยออกมาไม่ได้แสดงท่าทีใด ใต้หวบเสือรักษาความเยือกเย็นไว้ตลอดเวลา คล้ายไม่ได้เกิดเรื่องใดมาก่อนชอคิงโฮโอบอุ้มเสี่ยวอั้งเฮีย ทิ้งตัวลงที่ข้างกายของท่าน เห็นใต้หวบเสือไม่มีปฏิกิริยาใด อดสงสัยใจไม่ได้สอบถามว่าเสือแปท่านผู้เฒ่าเป็นไรแล้ว ใต้หวบเสือสันศีรษะกล่าวว่า ตังให้เลี้ยวโหไม่รั่วประธรรมดาจริงๆ พวกเราคราครั้งนี้ แม้บุกจู่โจมอย่างกระทันหัน ยังไม่อาจทำอย่างไรมันได้เสือแปทราบได้อย่างไรหรือ ใต้หวบเสือยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ตอนนี้แม้ยังห่างจากเวลาอาทิตย์ตกอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ด้วยพลังการฝึกปรือของตังไฮลิ่วโห ยังมีวิธีลุกขึ้นร่ายเวทประกันไม่รอความตายเด็ดขาด หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวสืบต่อแน่นอน เวทมนต์ไม่สามารถใช้ออกอย่างเต็มที่แต่การศึกในห้องท้องเรือของผู้เจ้า ก็หาได้รวบง่ายดังที่คาดคิดไว้ไม่ชอคิงโฮพงศีรษะรับกล่าวว่าเฮียงโนแม้มีพลังการฝึกปรือจำกัดพวกเรายังต้องเปลืองเรี่ยวแรงไม่น้อยค่อยพิชิตนางได้หากแม้เป็นตังไฮลิ่วโฮการศึกคงต้องสยดสยองกว่าเดิมใต้หวบเสือกวาดตาไปยังใบหน้าเสี่ยวอั้งเฮียคิ้วขาวทั้งคู่พลันขมวดมุ่นกล่าวว่าเด็กที่น่าเวทนานะชอคิงโฮถามอย่างร้อนรุ่มเสือแป อั้งเฮียไม่มีอันตรายถึงแก่ชีวิตหรือไม่ ไต้หวบเสือไม่ทันตอบคำ เสี่ยวจับสาข้อกระโดดปาถึงข้างกายของท่านตวาดว่าปีแป้บุตรีเราหากเป็นไรไปจะทวงถามเรื่องราวจากท่าน ไต้หวบเสือยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ตราบใดที่ตังให้เลี้ยวโหไม่ล้มเลิกเจตนาเดิมอั้งเฮียจะไม่มีอันตรายถึงแก่ชีวิตแต่ตอนนี้ ไต้หวบเสือกล่าวว่านางเพียงสิ้นสติไป ขณะกล่าวคล้ายจงใจคล้ายไร้เจตนากวาดตาไปยังปากช่องแคบนั้นแวบหนึ่งกล่าวว่าน่าเสียดายเสี่ยวจับสาถามอย่างร้อนรุ่มน่าเสียดายอันใดหรือ ไต้หวบเสือกล่าวอย่างแช่มช้า ตังไห้เลี้ยวโหแม้ไม่อยู่ในเรือใบห้าสีเชื่อว่าคงไม่จากไปไกล หากไม่ใช่มีเวลาไม่มากนะพวกเราสมควรสอบพบมันได้ พวกเรามีกำลังพวกมากสามารถค้นหาต่อไปจวบจนพบมันจึงยุติเมื่อถึงยามวิกาลตังไห้เลี้ยวโหก็สามารถร่ายเวทอย่างเต็มที่พวกเราแม้มีกำลังพวกมากแต่ที่สามารถต่อกรกับมันมีไม่กี่คนหากแยกย้ายออกค้นหาคงช่วยเหลือได้ไม่ทั่วถึงเป็นเหตุให้พวกมันตายเปล่าเสี่ยวจับชากล่าวว่าเช่นนี้เป็นว่าพวกเราได้แต่ล่าถอยสถานเดียว เพราะเหตุนี้เราจึงรู้สึกน่าเสียดายกรอกตาตลบหนึ่งแล้วกล่าวไม่ว่าอย่างไรพวกเราสามารถช่วยเหลืออั้งเฮียกลับมา กำจัดผู้ช่วยอีกคนหนึ่งของตังไฮเลี้ยวโหทั้งยังทำลายรังของตังไฮเลี้ยวโหนี้นับเป็นผลลัพธ์อย่างใหญ่หลวงแล้วเสี่ยวจับสาเพ่งมองใต้หวบเสือพลันถามอีกว่า อั้งเหียมไม่มีอันตรายถึงแก่ชีวิตจริงๆ โอ้ท่านเปลี่ยนเป็นนึกระแวงเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อใดไม่ทราบเพราะเหตุใด เรารู้สึกว่าเมื่อครู่ท่านจงใจหันเหหัวเรื่องใต้หวบเสือฝืนยิ้มกล่าวว่า อาการของอ้างเหียสาหัสกว่าครั้งก่อนจริงๆแต่ยังไม่ถึงกับบันดาลให้เรางอมืออับจนปัญญา ท่านไม่หลอกลวงเราหรือ ไต้หวบเสือได้แต่ฝืนยิ้ม ท่านย่อมล่วงรู้ถึงความห่วงใยกังวลที่เสี่ยวจับสามีต่อบุตรี ดังนั้นไม่ว่าเสี่ยวจับสาเคลือบแคลงสงสัยต่อท่านอย่างไร ท่านก็หาได้นำพาไม่ ชอคิงหัวที่ด้านข้างสอดคำขึ้นผู้อาวุโสโปรดวางใจเถอะ เสี่ยวจับสาทอดถอนใจกล่าวว่า เราในเลยวางใจได้ ตอนอยู่ในห้องลับยังพอทำเนา ตอนนี้เจ้าสมควรดูออกว่าอั้งเหียหน้าซีดขาวกว่าการก่อนมากนัก ร่างกายยิ่งเย็นเฉียบราวน้ำแข็ง ชอคิงโฮฝืนยิ้มกล่าวว่า ขอเพียงนางยังมีลมหายใจก็ต้องมีความหวัง เสี่ยวจับซากล่าวเสียงทุ้มหนัก นับแต่นี้เป็นต้นไปจะต้องปกป้องคุ้มครองนางอย่างสุดกำลังไม่ว่าเกิดเรื่องใดปล่อยให้พวกเราจัดการเองชอคิงโฮโปกศีรษะอย่างเงียบงันขณะกล่าว นักบู๊ทั้งหลายทยอยชุมนุมอยู่บนดาดฟ้าเรือ เสี่ยวจับซากวาดตามองโบกมืออีกคราทั้งหมดพากันจุดไฟขึ้น จิตจับเส้นเชือกไต่ขึ้นไปชอคิงโฮผูกเส้นเชือกกับวางเอว มือขวาโอบกอดเสี่ยวอั้งเหีย มือซ้ายยึดจับเส้นเชือกพาตัวกระโดดขึ้นไปเสี่ยวจับซาติดตามหลังชอคิงโฮ โดยกระชั้นชิดท่านแม้ทราบว่าชอคิงโฮมีตัวเบาสูงเยี่ยมไม่พลัดตกลงมาอย่างแน่นอนแต่ยังคงไม่วางใจแต่หวบสือเคลื่อนไหวเป็นคนสุดท้าย พริบตาที่โผล่พุ่งกายขึ้นเรือใบห้าสีทั้งลำก็กลับกลายเป็นทะเลเพลิง ไต้หวบสือคล้ายเหยียบย่ำเปลวเพลิงที่แลบเลียลอยพลิ้วขึ้นไป พลิ้วผ่านทะเลเพลิงพลิ้วขึ้นไปตามเส้นเชือก เสี่ยวจับซาเหลือบเห็นโดยบังเอิญลงโพร่งว่าประเสริฐปีแป้ด้วยวิชาท่าร่างของท่านนี้เพียงพอกับการสถานยุทธจักรแล้ว แต่หวบเสือยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าเราเพียงปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติปล่อยตัวไปตามกระแสลมเสี่ยวจับซางงงันบุบ พลันพบว่ากระแสลมม้วนลอยขึ้นมาจริงๆ แต่หวบเสือถามว่าท่านเข้าใจแล้วหรือไม่ มาดแมนเข้าใจ แต่เรายังไม่สามารถฝึกปรือถึงขั้นตัวเบาราวปุยนุ่น ท่านเข้าใจว่าเราสามารถหรือตอนนี้ท่านไม่ใช่กระทำได้แล้วหรือ หากกระทำได้เราต้องการเส้นเชือกใยกัน เราเพียงเรียนรู้โดยผิวเผินเท่านั้น เสี่ยวจับซาหัวโร่ดังๆกล่าวว่า ดูถ้าหากมีเวลา เราสมควรสนทนาปราศัยกับท่านโดยละเอียด ไม่มีประโยชน์หรอก นอกจากท่านสามารถซึ้งถึงแก่นปรัชญาหลอมละลายเข้ากับหลักวิชา ไม่เช่นนั้นสนทนาปราศัยก็ไม่มีประโยชน์ เสี่ยวจับสางงันบูบจึงทอดถอนใจกล่าวว่าเราสมควรมีโอกาสสักครา แต่หวบเสือกล่าวว่า เราความจริงดูออกว่าท่านมีรากแห่งปัญญาจึงเฝ้ารบเราผัวพันท่านแต่ก็ไม่ได้มุ่งหวังว่าเรื่องของอั้งเหียจะบันดาลให้ท่านทอดทิ้งสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน ติดตามเราไปบำเพ็ญภาวนา เสี่ยวจับสายิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า อาจบางทีคนผู้หนึ่งไม่ผ่านความกระทบกระเทือนบ้าง จะไม่ปลงต่อชื่อเสียงลาภยศ รอยยิ้มครานี้กลับขมขื่นยิ่ง ทั้งสองไม่ได้ถูกคำสนทนากระทบกระเทือนถึงท่าร่าง พาร่างไต่ขึ้นไปไม่หยุดยั้ง ยามนี้อาทิตย์สนธยาลาลับฟ้าแล้ว ในห้องรับความจริงเขียวเรืองรอง แต่ยามนี้แสงโคมไฟถูกแสงไฟสะกดไว้ เปลวอัคคีแลบเลียอยู่รอบข้างเสียงเผาไหม้เพียบพาดังไม่ขาดหู แต่ประกายมุกมณีไม่ได้ถูกแสงไฟกลบบดบัง ภายใต้แสงไฟสาดส่อง ประกายหลากสียิ่งเจิดจ้าแพรวพราว หัวกะโหลกของเฮียงโนถูกเผาผลาญรุนแรงกว่าเดิม กระดูกขาวแตกสลายเป็นชิ้นๆโลหิตฉีดพุ่งเป็นเส้นสาย พอเผชิญกับเปลวไฟก็กลับกลายเป็นอัคคีสีแดงฉานที่ขังอยู่ในกระดูกขาวโครงนี้ กลับไม่ใช่ไขกระดูกเพียงแต่เป็นโลหิต วันเวลาที่ผ่านมา เฮียงโนดูดเลือดมนุษย์ไม่น้อย ในห้องลับไม่มีลมพลันบังเกิดลม ลมจะเยือกเยียบปั่นป่วนอยู่ในห้องลับ ทันใดเปลวอัคคีเต้นระริก แสงโคมไฟสั่นไหวมุกมณีทั้งหลายก็สั่นระริกไม่หยุดยั้งลมแม้ไร้สภาพแต่ดูจากสภาพการแสดงว่ากระแสลมรุนแรงยิ่ง ทันใดเสียงระเบิดกึกก้อง มุกมณีที่สุมซ้อนเป็นหีบๆพลันแตกระเบิดปลิวเวียนว่น อัญมณีมุกหยกปลิวกระจายออกจากหีบ โผยปลายลงรอบห้องลับ พอถูกเปลวไฟแผดเผาก็เต้นเร่าขึ้นมา ประกายอัญมณีสะท้อนวูบวาบทั่วทั้งห้องกอบกับเป็นภาพประหลาดแปลกตา จากนั้นหีบเล็กที่ยาวเป็นพิเศษซึ่งทับอยู่ล่างสุดใบนั้นพลันเปิดออกภายในบรรจุเต็มไปด้วยไข่มุกใหญ่น้อยต่างๆขณะที่ฝาหีบเปิดออกไข่มุกเหล่านั้นก็ปลิวปลายขึ้นมาแต่กระเบิดออกราวดอกไม้ไฟภายใต้แสงไฟสาดส่องไข่มุกทุกลูกสกาวนวลใหญ่โปรยปลายลงดุจน้ำตาจากฟ้าในฝนมุกโครงกระดูกโพรงโครงหนึ่งลุกขึ้นนั่งภายในหีบมันสวมมงกุฎเจ็ดชั้น คาดสายประดับสีสีเป็นตังไห้เลี้ยวโห ใต้ห้วยเสือคาดเดาไม่ผิด ตังไห้เลี้ยวโหไม่ได้จากไปไกลแต่มีผู้ใดคาดคิดตังไห้เลี้ยวโหกลับซ่อนตัวอยู่ในหีบไข่มุกใบนี้ คนผู้นี้มีความคิดอ่านลึกซึ้งจริงๆ หีบใบนี้ทับอยู่ใต้หีบอัญมณีสามใบต้องให้มีคนบุกเข้ามาหรือหีบใบที่อยู่บนสุดลงมาพบว่าล้วนเป็นอัญมณี หรืออีกใบหนึ่งก็เป็นเช่นเดียวกัน ย่อมไม่ระแวงสงสัยว่าตังไห้เลี้ยวโหซ่อนตัวอยู่ในใบล่างสุดเรือใบห้าสีจอดอยู่ในอ่าวช่องแคบนี้นับว่าปลอดภัยยิ่ง ห้องลับหลังนี้ก็ยากที่จะถูกพบเห็นตังไห้เลี้ยวโหความจริงสามารถอยู่ในโลงหินนั้นอย่างวางใจแต่มันไม่ได้กระทำ กลับซ่อนตัวไว้เช่นนี้ความลึกซึ้งของจิตใจเป็นที่น่ากลัวจริงๆนอกหีบปรากฏเปลวอัคคีลุกหือโหมหีบใบนี้หากไม่ใช่หลอมจากเหล็ก คงลุกไหม้แต่แรกแล้ว โครงกระดูกของตังไห้เลี้ยวโหพอลุกขึ้นนั่งภายในหีบฟันทั้งสองแถวก็เปล่งเสียงประหลาดออกมา พริบตานั้นเปลวไฟที่ลุกเหือโหมคล้ายผนึกค้างไข่มุกที่หมุนกลิ้งอยู่บนพื้น และลอยอยู่กลางอากาศก็คล้ายหยุดนิ่งบนพื้นผนึกค้างอยู่กลางอากาศพริบตานั้นกระทั่งลมก็คล้ายหยุดนิ่งลงซึ่งความจริงที่หยุดนิ่งคือกาลเวลาแทบเป็นเวลาเดียวกัน อากัปกิริยาของนักบู๊ทั้งหลายก็หยุดนิ่งลงกระทั่งเสี่ยวจับซาและโชคิงฮกก็ไม่ได้อยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ ไต้หวบสือก็ไม่พริบตานั้นไต้หวบสือพลันเลิกคิ้วขาวโพลงส่งเสียงสรรเสริญพระคุณคำหนึ่ง เสี่ยวจับซาสถานขึ้นตามเสียงถามโพล่งว่าปีแป้มีอันใดไม่ถูกต้องไต้หวบสือกล่าวว่า ตังไห้เลี้ยวโหอยู่ในเรือใบห้าสี โอ้ท่านทราบได้อย่างไรไต้หวบสือย้อนถามว่า หรือเมื่อครู่ท่านไม่มีความรู้สึกผิดปกติหรือเสี่ยวจับสาตาทอประกายวูบกล่าวว่าคล้ายบังเกิดความรู้สึกสะดุดจุดยั้งลง ไม่ผิดนั่นเป็นตังไห้เลี้ยวโหคิดบังคับกาลเวลา เสี่ยวจับสาสันทิสากล่าวว่าคำพูดนี้ลึกล้ำไปแล้ว ท่านยังไม่ได้ตอบคำถามของเรา เราที่ยังรู้ร่องรอยของตังไห้เลี้ยวโหเนื่องเพราะพบว่าพลังที่บังคับให้สรรพสิ่งสะดุดหยุดนิ่งลงมาจากเรือใบห้าสีโอ้ความนี้เชื่อว่ามีแต่ท่านจึงทราบได้ อาจบางทีเนื่องเพราะเราไม่ได้เบือนความสนใจจากเรือใบห้าสี เสี่ยวจับสาถามอีกว่าต่างไห้เลี้ยวโห สะกดเวลาสะดุดหยุดยั้งลงเพื่อประโยชน์อันใด จุดประสงค์เพื่อบังคับเวลาให้เวลาถอยกลับไป เสี่ยวจับสามองดูไต้หวบสืออย่างสงสัย ไต้หวบสือกล่าวสืบต่อหากมันประสบความสำเร็จพวกเราก็จะล่าถอยกลับเรือใบห้าสีอย่างลืมตัว อัคคีก็จะอ่อนโทรมลงเหตุการณ์ทั้งหมดล้วนถอยกลับไปตามกาลเวลาหลังจากที่สะดุดหยุดนิ่งลง ค่อยเริ่มดำเนินใหม่เสี่ยวจับสาขมวดคิ้วกล่าวว่าหมายความว่าหากบังคับเวลาถอยกลับไปถึงยามเที่ยง พวกเราก็จะล่าถอยกลับไปถึงพักมังกรอัคคี เป็นเช่นนั้นจริง นี่เป็นเรื่องเหลือเชื่อจริงๆ แต่ท่านกลับกล่าวอย่างจริงจังกระไรปานนั้น ท่านไม่ได้กล่าวสืบต่อเพียงทอดถอนใจออกมา แต่หวบสือก็ทอดถอนใจกล่าวว่าคิดไม่ถึงตังไฮเลียวโฮ บำเพ็ญตบะถึงขั้นนี้ช่างน่ากลัวนัก เสี่ยวจับซาอดถามไม่ได้ มันประสบความสำเร็จแล้วหรือ ยังไม่ไม่เช่นนั้นหลังจากที่ทุกสิ่งสะดุดหยุดยั้งลง พวกเราก็จะล่าถอยกลับไปยังเรือใบห้าสีแล้ว เสี่ยวจับสาฝืนหัวเราะพลางกล่าวว่า นี่กลับสนุกสนานน่าสนใจนัก หยุดเล็กน้อยจึงถามว่า ปีแป้ตังไฮเลียวโฮ หากสามารถบังคับเวลาจริงๆ ท่านมีวิธีรับมือหรือไม่ ไม่มี เสี่ยวจับสาพงกศีรษะอย่างนึกได้กล่าวว่า ไม่ผิดท่านจะอย่างไรยังเป็นมนุษย์ปุถุชน จากนั้นสอบถามว่า ตอนนี้พวกเราควรทำอย่างไร ใช่จะไต่เชือกลงไป ดูว่าจะจัดการกับตังไฮหลิวโฮได้อย่างไรหรือไม่ ไต้หวบสือกล่าวว่าเรือไป ห้าสีกลับกลายเป็นทะเลเพลิง พวกเราในเลยทรงกายอยู่บนเรือได้ อีกประการ อัคคีครั้งนี้หากไม่อาจทำอย่างไรตังไฮหลิวโฮได้พวกเรายังมีวิธีใดอีกเสี่ยวจับสาขมวดคิ้วกล่าวว่า นับแต่โบราณกาลมา เหล่าภูตผีปีศาจล้วนกลัวไฟ มีหนำซ้ำงวยโนและเหียงโน มิใช่ฝังกระดูกในกองไฟทั้งสองคนหรอกหรือ พวกนางในเลยยกขึ้นเปียกับตังไฮเลี้ยวโหได้ พางยกมือกดใส่ผนังศิลาร่างก็ลอยขึ้นไปอีกสามวา เสี่ยวจับซาตามติดอยู่ด้านหลังกล่าวว่าเราไม่เชื่อว่าตังไฮเลี้ยวโหสามารถฝ่าออกจากทะเลเพลิงนี้ได้ พวกเราหลังจากกลับขึ้นบนหน้าผาเชื่อว่าจะได้เห็นแล้ว นี่กลับต้องขอชมดู ไต้หวบสือกล่าวว่าพวกเราสมควรได้เห็น อาทิตย์สนธยาลับฟ้าแล้วพอย่างเข้ายามราตรี จะถึงเวลาสำแดงเดชของตังให้เลี้ยวโหอีกคราซุ้มเสียงสะทกสะท้อนยิ่งเสียวจับสาพลอยบังเกิดความหดหู่ใจตัวท่านแม้มีพลังฝีมือสูงเยี่ยม ขุมกำลังกล้าแกร่ง เมื่อเผชิญกับตังไห้เลี้ยวโหกลับงอมืออับจนปัญญา ไต้หวบเสือไม่กล่าวกระไรอีกไต่หน้าผาสืบต่อไปยามนี้ท้องฟ้ามืดค่ำลงทีละน้อยเปลวไฟลุกฮือโหมต่อไป ไข่มุกร่วงกระจายอยู่บนพื้น หมุนกลิ้งไปตามพื้นดิน กาลเวลาหมุนเวียนต่อไปดังเดิม ฟันของหัวกะโหลกในหีบเหล็กยังเปล่งเสียงออกมา มือของโครงกระดูกอยู่หนึ่งบนหนึ่งล่างหนึ่งขวางหนึ่งตรงทับอยู่เหนืออกเปลวไฟร้อนแรง พอลุกไหม้ถึงข้างหีบคล้ายได้รับความตื่นกลัวอย่างใหญ่หลวงพลันหดถอยไปด้านหลัง หากบอกว่าเปลวอัคคีก็มีความรู้สึกรู้จักหวาดกลัว ออกจะเหลือเชื่อเกินไปแต่ตอนนี้ดูไปเป็นเช่นนี้จริงๆในห้องลับสุมเชื้อเพลิงมากหลายเพียงชั่วขณะก็กลับกลายเป็นทะเลเพลิงเปลวไฟแลบแปรปราบคล้ายงูอัคคีอันลายหลากกลืนสรรพสิ่งในห้องลับเข้าไปโครงกระดูกของตังให้เลี้ยวโหนั่งแน่วนิ่งอยู่ในหีบไม่ขยับเคลื่อนไหวแม้แต่น้อยเปลวไฟยังไม่สามารถลุกลามเข้าใกล้ได้เสียงเพียพะดังไม่ขาดระยะไฟยิ่งนานยิ่งรุนแรงลามถึงผนังทั้งสี่ด้านและเพดานของห้องหับขอเพียงผ่านไปอีกชั่วขณะห้องลับทั้งหลังจะตกอยู่ในกองเพลิงอย่างแช่มช้า รอบกายของตังให้เลี้ยวโหบังเกิดประกายลางเลือนกลุ่มหนึ่งขึ้นเปลวไฟเพียงเผาไหม้อยู่นอกวง หมุนวนตามประกายวงนั้น ฟันของตังให้เลี้ยวโหทั้งสองแถวบัดเดียวขบเนบแน่นบัดเดียวเสียดสีกันในเสียงเผาไหม้เพียพาคล้ายเพิ่มซุ้มเสียงกระท่อนกระแท่นขึ้นอีกชนิดหนึ่งซุ้มเสียงนั้นลี้ลับยังบอกไม่ถูกยิ่งนานยิ่งดังอย่างเช่มช้ากลับกลบเสียงเพียพาลงพร้อมกับนั้นประกายรอบกายของตังให้เลี้ยวโหวงนั้นก็เปลี่ยนแปลงจากสีขาวลางเลือนเป็นเรืองรองขึ้นทีละน้อยกลับกลายเป็นสีเขียวเข้ม ซุ้มเสียงยิ่งดังกว่าเดิม ยิ่งลี้ลับกว่าเดิม ต่อให้ประมวลถ้อยคำทั้งมวลก็ยากที่จะบรรยายความลี้ลับนี้ได้เปลวไฟก็เปลี่ยนสีทีละน้อยกลับกลายเป็นสีเขียวเข้มดุจเดียวกับประกายวงนั้นมาดแมนยังลุกไหม้แต่แสดงว่าปราศจากความร้อนแรงแล้ว โครงกระดูกของตังไฮเลี้ยวโหก็เกิดการเปลี่ยนแปลงปรากฏผิวกายรำไร บังเกิดเส้นผมขนคิ้วตลอดจนวงหน้าขึ้นตั้งให้เลี้ยวโหดูไปยังงามสง่ากระไรปานนั้น เพียงแต่ดวงตาทั้งคู่กลับกลายเป็นสีแดงฉานราวค้างคาวดูดเลือดแต่ยังจำแนกตาขาวและลูกตาออกลูกตาทั้งสองจุดคล้ายพลอยสีแดง เปล่งประกายแวววับริมฝีปากทั้งสองข้างยังแดงราวเคลือบด้วยโลหิตขยับเขยื้อนตลอดเวลาซุ้มเสียงอันลี้ลับนั้นก็เปล่งจากริมฝีปากทั้งสองข้างนี้นี่เป็นคำสาปหรือกระไร ทันใดซุ้มเสียงลี้ลับพลันขาดหาย ในที่สุดตังให้เลี้ยวโหลุกขึ้นยืน ไม่เห็นเคลื่อนไหวอย่างไรก็ออกพ้นจากหีบเปลวไฟที่นอกหีบพลันแยกไปทางซ้ายขวาตังให้เลี้ยวโห เดินผ่านวางกลางออกไปสาวเท้าก็หาหัวกะโหลกของเฮียงโนหัวกะโหลกนั้นถูกเผาผลาญเป็นเถ้าถ่านไป ตังให้เลี้ยวโหลดสายตาลงลูกตายิ่งแดงชานกว่าเดิมพลันยื่นมือออกตานั้นเปลวไฟรอบหัวกะโหลกดับวูบไปเถ้าถ่านกองนั้นรวมตัวเป็นกลุ่มก้อน ลอยเข้ามาอย่างใจกลางฝ่ามือตังให้เลี้ยวโหตังให้เลี้ยวโหสองมือประคองเถ้าถ่านกองนั้น มือทั้งคู่กลับสั่นระดิกขึ้นมาริมฝีปากปนหดหายขึ้นทีละน้อย ฟันทั้งสองซี่กลับยื่นยาวออกมาใบหน้าอันงามสง่าแปลเปลี่ยนเป็นหน้าสะพรึงกลัวถึงขีดสุด เถ้ากระดูกเริ่มรั่วไหลออกจากร่องนิ้วของมันปลิวกระจายไป ในที่สุดรั่วไหลจนหมดสิ้นจากนั้นตังให้เลี้ยวโหขยับสองแขนส่งเสียงคำรามอันเกรี้ยวกราดออกมาประกายสีเขียวรอบกายมันพลันแผดจ้าเปลวไฟรอบข้างถูกขับกระเซ็นออกไป ในห้องลับไม่มีให้เปลวไฟระบายออกเปลวไฟเหล่านั้นถูกบังคับให้รวมตัวเป็นชั้นหนึ่งสีสันแดงฉานบาดตาคล้ายหินลาวาที่ไหลออกจากปล่องภูเขาไฟก็ปานเสียงระเบิดพลันดังห้องลับทั้งหลังแตกระเบิดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเปลวไฟสีแดงฉานและประกายสีเขียวเข้มล้วนสาดพุ่งออกไป ร่างของตังไฮเลียวโหก็โผล่พุ่งขึ้นแขนเสื้อทั้งสองคลี่สะบัดออก คล้ายกับค้างคาวมหึมาตัวหนึ่ง ขณะเดียวกันสายน้ำเป็นเส้นสาย ไหลทะลักเข้ามาจากช่องแตกรอบข้าง สายน้ำท่วมทะลักเปลวไฟลุกหือโหม เรือใบห้าสีคล้ายอัคคีกลุ่มหนึ่งจมลงไปในน้ำยามนี้ม่านราตรีคลี่คลุมลงแล้ว รัตติกาลแม้เยือนกลายบริเวณหน้าผากลับเจิดจ้าดุจกลางวันเรือใบห้าสีลำนั้น คล้ายโคมอัคคีดวงหนึ่ง สาดส่องรอบบริเวณจนสว่างไสว ดงไม้บนหน้าผาก็สว่างจ้าทั้งแถบ คบไฟจำนวนมากมายสุดขนานับถูกจุดขึ้น นักบูพักมังกรอัคคีทั้งหลายยืนเรียงรายอยู่ริมหน้าผาเป็นรูปวงโค้ง ทุกผู้คนน้าวเก่าทันพาดลูกธนู เล็งไปยังเรือใบห้าสี บนเกาทันอุ้มผ้าชุบน้ำมัน คบไฟปักอยู่ข้างกายของนักบูเหล่านั้นเองสายตาของไต้หวบเสือและเสียวจับซาล้วนจ้องจับที่เรือใบห้าสีลำนั้นชอคิงโฮก็ไม่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ มันโอบอุ้มเสียวอั้งเหียนั่งยองๆอยู่ด้านข้างเสียงระเบิดกึกก้องนั้นสั่นสะท้านหัวใจทุกผู้คน ทั้งหมดมองดูเรือใบห้าสีแตกระเบิดเป็นชิ้นๆ จมลงในน้ำ จากนั้น ในแสงไฟพลันปรากฏประกายสีเขียวเรืองกลุ่มหนึ่ง พวยพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วประกายกลุ่มนั้นยิ่งนานยิ่งเรืองรอง จนเจิดจ้าละลานตา และยิ่งนานยิ่งขยายใหญ่ ในที่สุดทั้งหมดแลเห็นตังไห้เลี้ยวโฮที่ถูกห่อหุ้มอยู่ในประกาย และโบยบินดุจค้างคาว เสียวจับสาขู่คำรามว่ายิง นักบูทั้งหลายผ่านการฝึกอบรมเป็นอย่างดีมาดแมนตื่นตระหนกแต่ไม่ถึงกับโลนลาน พอฟังพากันจอเก่าทันที่ชุบน้ำมันกับคบไฟจากนั้นยิงใส่ตังไห้เลี้ยวโฮ ผ้าน้ำมันพอติดไฟก็ลุกไหม้ขึ้นมาเกาทันอัคคีหลายร้อยดอกแทบยิงออกโดยพร้อมเพรียง แหวกฟ้าอากาศเป็นภาพประหลาดแปลกตา เป้าเกาทันอัคคีทุกดอก ล้วนมุ่งไปยังตังไห้เลี้ยวโฮ ซุ้มเสียงที่แหวกฟ้าอากาศคมควันสั่นวิญญาณ สารเป็นแห่อัคคีชั้นหนึ่งอย่างรวดเร็ว ตังไห้เลี้ยวโฮความจริง พุ่งตรงเข้าหาหาเกาทันอัคคี แต่หาเกาทันอัคคีพอยิงถึง กลับแฉลบออกทางด้านข้าง ไม่สามารถยิงต้องร่างมันแม้สักดอกเดียว เสียวจับสาเห็นเช่นนั้นตะปบช่วงยิงเกาทันคันหนึ่ง ยิงลูกธนูดอกหนึ่งไป นาวเกาทันผ้าลูกธนูจอกับคบไฟด้านข้าง คลายมือปล่อยเกาทันแหวกพุ่งออกไป เสียงเฟี้ยวคราหนึ่งเกาทันดอกนั้นคล้ายดาวตกดวงหนึ่ง แหวกฟ้าอากาศยิงใส่ตังให้เลี้ยวโห ตังให้เลี้ยวโหพลันขยับแขนเสื้อทั้งสองบังคับร่างลอยขึ้นเกาทันดอกนั้นก็พุ่งผ่านใต้เท้าไปเสียวจับสายื่นมือขวาหยิบฉวยเกาทันอีกดอกหนึ่ง หนาวขันเกาทันโดยแรงเสียงเพี้ยเมื่อขันเกาทันหักสะบั้นไป เสียวจับสาเวียงขันเกาทันนั้นลงจากหน้าผา กระชากเสียงว่าน่าชิงชังนัก พริบตานั้นตักให้เลี้ยวโห ลอยข้ามศีรษะทุกผู้คนไป ทิ้งตัวลงบนยอดไม้ต้นหนึ่ง ถูกผู้คนหมุนตัวไป สายตาก็คล้ายหาเกาทันพวยพุ่งไปบนร่างของตังไฮเลียวโฮ นักบูทั้งหลายไม่รอให้เสี่ยวจับสาออกคำสั่ง พากันชักดาบออกมา ทั้งหมดไม่ได้ร่ำร้องไม่ปั่นป่วนวุ่นวาย อากับกริยายังคงเป็นระเบียบเรียบร้อย ยามนี้ฟันที่โผล่พ้นออกนอกริมฝีปากของตังไฮเลียวโฮ หดกลับคืนไป ดวงตายังคงแดงราวโลหิตแวววาวราวอัคคีตรวจกลาดไปรอบข้างแวบหนึ่งกล่าวว่าประเสริฐปีแป้รอบนี้ท่านชนะอีกแล้ว ใต้หวบเสือกล่าวว่าอมิตรพุทธ ซุ้มเสียงของทั้งสองคล้ายไม่ดังเท่าใดแต่ทุกคน ล้วนได้ยินอย่างชัดเจน เสี่ยวจับสาตวาดว่า ตังไฮเลี่ยวโหท่านยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจหรือ ตังไฮเลี่ยวโหส่งเสียงหัวเราะโหโหประหลาดพิกลออกมา เสี่ยวจับสาแค่นหัวเราะกล่าวว่าท่านกำลังหัวเราะหรือร้องไห้ หัวเราะ เรานึกไม่ออกว่ามีเรื่องอะไรบันดาลให้ท่านภาคภูมิยินดีปานนี้ ขณะที่หัวเราะได้เราจะไม่ร้องไห้เด็ดขาด เรากลับต้องการดูว่าท่านสามารถหัวเราะถึงเวลาใด พลางขยับดาบในมือคราหนึ่ง ตังไฮโอสันศีรษะกล่าวว่าเมื่อถึงเวลาที่เราไม่หัวเราะ